ถ้าชอบฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม
มาอีกแล้วนะครับทีมงานแล้วแต่กอล์ฟ วันนี้นะครับจะไปตกหมึกกันอีกแล้วนะครับ ดูนะครับ ก่อนไปนะครับเหมือนเดิมนะครับดูสีหน้าคนก่อนไปนะครับ โตโมเป็นไงครับเตรียมหมอนเลยใช่ไหมครับ เอาแล้วนะครับวันนี้เราจะมาตกหมึกกันอีกแล้วนะครับ เรือจะออกแล้วนะครับวันนี้มาลำใหญ่เลยนะครับ ดูสีหน้านะครับสีหน้าคนจะไปตกหมึกนะครับ แตงโมว่าไงบ้างครับย้อนแสงหน่อยครับ วันนี้มาลำใหญ่นะครับ มาแล้วนะครับหมึกซาซิมินะครับหมึกย่างก็มานะครับ ยินดีด้วยทุกคนนะครับที่ได้กินปลาหมึกกันนะครับวันนี้
ถ้าชอบฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม
ดีโอนะ วันนี้นะครับ แล้วแต่กอล์ฟนะครับ จะไปตกหมึกกันนะครับวันนี้ ดูหน้านะครับก่อนขึ้นเรือนะครับไม่เมาแน่นอนครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูผลครับ ดูหน้าก่อนไปนะครับ ชิวๆกันทุกคนนะครับดูหน้าเจ๊ฟ้านะครับตอนนี้นะครับทีมงานแล้วแต่กอล์ฟนะครับจัดมาตัวนี้ตัวที่เท่าไหร่ลูก ตัวที่สี่
มันพ่นแล้วนะมันจะพ่น
มันจะพ่นหมึกแล้วเดี๋ยวให้พี่เขาลูก
ถ้าชอบฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม